ป้านี่ใส่เอาไหม เนี่ยเอาไหมป้าเอลสายเนี่ย แต่มีดอกอะไรด้วยนะ
เท่าไหร่อีกอะ
เนี่ย
เท่าไหร่อีกอะ
เข้าบัวไข่120ให้แค่70พอ
โอ้ย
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 พอสักอย่าง อ่ะป้าให้ไป50พออ่ะ
50
มีอยู่สองอัน
อันไหนเอาอันเดียวก็พอแล้วมั้ง
อ่ะเดี๋ยวจะผมแย่
เดี๋ยวไม่มีตังค์ให้
มา ไปมันจะแม่ละ มันมาบอกทุกแต่ละเปลี่ยนแล้ว
ไอ้หนูแล้วไปเรียนอ่านหนังสือที่ไหนเนี่ย
เรียนพม่านะคะ
เรียนพม่า
แล้วภาษาไทยอ่ะ
ก็หนูขายอยู่ที่นี่แหละ
แต่ก็พู
หนูไม่เรียน
ดภาษาไทยไปเรื่อยๆ
ใช่
แล้วภาษาอังกฤษล่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วมอญได้ไหม
ไม่ได้
เออ
แล้วเป็นคนพม่าหรือมอญ
หนูเป็นของพม่าค่ะ
พม่า
เนี่ยแต่ผมเนี่ยเป็นอะไรละบรรพบุรุษเป็นมอญ มอญแถวอยุธยานะ
หมดแล้วยี่
เออ แถวคลองสะบัวมีคลองสะบัวบางปะหันอะไรนั่นน่ะ เขายังปั้นหม้อปั้นอะไรกันอยู่แต่เดิมอ่ะ
เราหมดเลย ป้ามีเวนด้าไม่ชอบหรอป้า
ไม่ไหวแล้วไม่รู้จะเอาไปยังไงแล้ว ขายหมดขายสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง
ว่าอันนี้ไม่ช่วยสต๊อกหนูละเดียวหนูเหรอให้ด้วยนะ
ซื้ออันนั้นแล้วไง ไม่ไหวแล้ว
แล้วมาใส่มาบอก
ไม่ไหวแล้ว
สวยด้วยนะป้าแต่เป็นแบบเนี้ย
เออ
นี่ไอ้หนูแล้วข้ามไปนอนฝั่งนี้หรือนอนฝั่งนี้ข้ามไปนอนฝั่งโน้น
ไม่
เคยไปนอนแล้วค่ะ
เสียตังค์ไหมเนี่ยข้ามไปข้าม
อืม
ไม่ต้องเสียตังค์
อยู่เลยมะด่องไหม
อะไรคะ
อยู่เลยตลาดมะด่องไหม
มุดองมุดองมาดองเขาเรียกอะไร
ไม่มีตลาดเลยค่ะ
ไม่มีตลาด
ชี้เบอร์ชี้น่ะ ผมมาสิ มีทุกวันเลยค่ะ
ฮะ
มีทุกวันตลาดอะ
ข้างโน้นฝั่งโน้นตรงไหนอ่ะ
อยู่มุดาวน่ะ
มุดะ
มุดอง
ค่ะ
เขาเรียกมุเดา
มุดาวอืม
มุเดา
เอาลำลาด้วยด้วย
นี่แล้วจะขายกล้วยไม้ไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย
ก็เมื่อกี้หนูให้ดูมีแม่อยู่เมื่อกี้หนูให้ดูมีแม่
ไม่แล้วโตขึ้นจะไปทำอะไร
มีแม่หนูด้วยเหรอ
เออ
คนไหนอ่ะ
ก็เสื้อสีแดงน่ะ
เออ
ก็หน้าหนู
อ๋อ
เก่งนะเออเก่งกับเด็กไทยอีกเด็กไทย15นี่ทำอะไรไม่ค่อยเป็นหรอก
แล้วแม่อยู่ไหนอ่ะ
แม่วันนี้ยังไม่มาค่ะ
อืม
อยู่บ้านนะ
อุ้ยแต่ถ้าเกิดว่าไปตรงที่อากาศมันร้อนๆน่ะมันก็จะไม่โตอ่ะไม่ดอกมันไม่
เดี๋ยวรดน้ำให้ไงป้า
อืม
ไม่ใช่กว่าจะไปถึงบ้านอ่ะเวลาอยู่ที่บ้านอ่ะดอกมันก็ไม่งามไง เข้าใจปะ
ไม่เหรอไม่เหรอ
เข้าใจ
อ่ะปุ้ยนี่ด้วยมันอ่ะ ไม่ได้ใช่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ปุ๋ยมีปุ๋ยที่บ้านนะมีแต่ว่าอากาศมันอยู่ที่อากาศด้วยที่นู่นอากาศมันร้อนร้อนกว่าที่นี่
เนี่ยไม่รู้อะไรเดี๋ยวเขา
ไอ้หนูแล้วมีพี่น้องกี่คนนะ
หนูมีสี่คนค่ะ
สี่คน ทำงานกันหมดแล้วสิ
สองคนเรียน หนังสืออยู่ค่ะอีกคนนึงไปทำงานแล้ว
อืม
แล้วหนูอะเรียนป่ะ
อืม
หนูไม่เรียนเหรอ
มีใครได้เข้าไปเรียนถึงร่างกุ้งบ้างไหม
อะไรคะ
มีใครเข้าไปเรียนถึงร่างกุ้งบ้างไหม
ไม่มีใคร
ไม่มี
แล้วหนูเรียนจบชั้นอะไร
โกหก
อืม
กี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่3 ปีแล้วอะค่ะ
แล้ว
ห้องที่เราเลยยาว อะไรวะแซ่บแต่หมอ
แต่อีกหน่อยก็ดีขึ้นเมียนมา
เลส ไปทำมาเอียว เลส
เท่าไหร
เลส
โอ้ เงินเท่าไหร
เลส
แล้วฝั่งโน้นกับฝั่งนี้นี่ไหนอยู่สบายกว่ากัน ฮะ
สบายสบายก็ไม่
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
เอามาเลสแต่ดาวเต้าแสนแล้วดินะ แต่ดาวเต้าแต่ดาวลีดาวเต้าดาว เอาดาวเลส เอามาแต่ซอยจะเชส ดาวเชสอันนี้80นะกล้วยไม้ 40ไม่ต้นเอาไปไม้อัน
ไม่ใช่70เหรอ
เออ 80
หนึ่งไงคะ
โอเคโอเค80
นั่นแหละ
อันนี้หนูจะอันนี้50เอาอันนี้80นะ อะไรเดี๋ยวนะค่ะ อันนี้ปะอันนี้200นะ อันนี้120อันนี้80 200
อืมอืม
อันนี้200นะ เบ280
280
208แล้วก็อันนี้อีก120นะ
400
ไป 100
อือหือ
400เอามาเต้าเหลือ
400
อันนี้300นะคะ
อ่าฮะเป็น 700
เป็น700 750
โอเค
ตอนไม่เอานี่ต้นนู่นละหนูเอาแค่160พอ แค่150ไป
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
750
750
ไอ้นี่หนูเอาแค่150พอต้นหนูแค่200พอ
อันนี้เอา100
เฮ้ยถูกไป
โอ้ร้อยหนูก็ไม่ไหวนะ
ไม่ไหว ทำไมอ่ะถือไม่ไหวเหรอ
ไม่ใช่ต้นร้อยหนูก็ต้นซื้อหมดก็ไม่ได้ไงคะ
เหรอ แล้วหนูไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
ต้นหนูซื้อพม่าเลยค่ะจริงๆ
อันนี้สีอะไรสีเหลือง
สีเหลืองอันนี้สีม่วงเอาไปย้ายอันนี้มีตัดหนอสองหนอด้วยเอาไปแยกได้ด้วยอะค่ะ
แยกไม่เป็น
แยกไม่เป็นก็ต้องเอาไปดูแบบนั้นเนี่ยหนูพูดจริงๆป้านี่กี่บาท
อันนี้นะ ลดอีกหน่อย
150ก็หนูได้แค่120 บาทจริงๆ120ก็ไม่ไหวนะป้านะเดี๋ยวหนูให้นี้150นะเดี๋ยวหนูจะให้ไปอันนี้กล้วยไม้ดีไปเต็มมีดอนแล้วอะ
เอาอ่ะเอามา
ให้หนูแล้วมาต้นปีนี่ไปเลือกตั้งกับเขาได้ยัง
อะไรคะ
ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยไปเลือกตั้งกับเขาได้ยัง
เลือกตั้งต้องอายุเท่าไหร่เลือกตั้งไป
เออ
election ที่ ไอ ลงคะแนน
น้องเลยว่าจริง
ไม่รู้
หนูไม่เข้าใจอะ
อืม
เลือกผู้แทน
เปานั่นแหละเราดูบอกไม่นะ
ที่เขาไปโหวต
โหดกันนะ
เลือกตัวแทน
เออ
ไม่รู้
นะ ฮะ บอสเราเหมือนเราเดียว เราแล้วไปเราไปช่วยนะจีนะ
นี่มันจะสีเหลืองฮะ ต้องกลับบ้านเลยไหมเนี่ย
อืม
ต้องกลับบ้านเลยไหมเนี่ย ได้กล้วยไม้มากมายขนาดนี้
นี่แล้วชื่อร้านอะไรเนี่ยเผื่อมีใครสนใจได้มาซื้อได้ถูก
ที่หลังไปเอานะ มาเป็น
เออมีกล้วยไม้มัดแตงมีกล้วยไม้อะไรบ้างลูก
เนี่ยมีกล้วยไม้บานแล้วก็เนี่ยมีช้างมีหลายแบบอะค่ะ
อืม แล้วกล้วยไม้ร้านนี้มันดียังไงบอกสิ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เออ
แล้วงอม
หรือมีหนูพูดเก่งขายเก่งอยู่ ฮะ
ทำไมต้องมาซื้อที่นี่
เออ
ร้านนี้ดียังไง
เออ
ฮะ โฆษณาร้านหน่อย
เออ ถ้ามาถึงด่านสิงขรจะมาไงถึงจะเจอร้าน
อยู่
มา
นี่มันตลาดล่างหรือตลาดบนเนี่ย
ตลาดบอน
ตลาดบนใช่ไหมกล้วยไม้ตลาดบน
ไปนี่ไป นี่ไปดีกว่า เดี๋ยวไอ้นี่หนูให้ไปสามลูกนะ
อืม
เดี๋ยวหนูให้ไปมีดอกแล้วอะ
อืม
ให้สี่ลูก
ขอบคุณค่ะ
เอากระถางด้วยไหมเดี๋ยวให้กระถางด้วยเอาไปบูชาแต่กระถางอะ เนี่ย
มาละ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอะไร
เยอะเลย หมดตัวเลย
เก่งนะเก่งกับเด็กไทยอีกทำมาหากินเป็น เหมือนสมัยเราตอนเด็กๆนั่นแหละ
จ้า